สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ครับสราวุธครับ
คุณสราวุธชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อบอลครับ
คุณบอลนะคะ คุณบอลตอนนี้ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานครับ
ค่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำงานเกี่ยวกับ การออกแบบภายในรถยนต์ครับ
อ๋อก็คือเป็น
Engineer
Engineer Design ใช่ไหมคะค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะคุณบอลคะ
N3 ครับ
N3 นะคะ ค่ะ อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรคะที่มาเรียนที่นี่ตลอดจนประทับใจอะไรบ้างคะเมื่อได้มาเรียนที่นี่แล้ว
อ๋อแรงบันดาลใจก็ ที่ทำงานต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองด้วย ก็ได้ ดูจากทางเว็บ ครับเห็น มีสถาบันอาจารย์แบงค์ครับน่าสนใจแล้วเลยอยากจะมาลองเรียนครับ ความประทับใจในห้องเรียนก็อาจารย์ เก่งแล้วก็ สอนแล้วแบบทำให้เรามี active มากขึ้นในการเรียน
แล้วเวลาเรียนรู้สึกเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อไม่เครียดนะ <laughs> อาจารย์เป็นกันเองมากแล้วก็คนในห้องเรียนก็ เฮฮาไม่มีกดดันอะไร
ค่ะ ตลอดเวลาเรียน4 ชั่วโมงกว่ารู้สึกมันเร็วไหมคะ
พอเร็วครับรู้สึกว่า มันอัดแน่นด้วย หลายๆอย่าง ก็ทำให้ อาจจะ หมายถึงว่าอาจจะไม่ เขาเรียกว่า หลุดไม่ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่า เรียนแค่วันเสาร์วันเดียว
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศ เฮฮาครับ อาจารย์ สอน ดีมาก
คุณบอลมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดีครับแล้วก็ยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใสมากก็ คิดว่าคงจะสอนเยอะมากก็อยากให้ดูแลสุขภาพ
ขอบคุณมากค่ะคุณบอลค่ะขอบคุณค่ะ
มาก